ตลาดสดของลุงหนวด GoalGoalGoal ยังคงอิ่มแป้และสดชื่นกันอยู่เหมือนเดิม แต่ตอนนี้รู้สึกอยากรับลูกบ้านเพิ่มสักหน่อย ก็ที่ใต้โปรไฟล์เลยนะครับ เข้ามากันเยอะๆ ไม่ต้องลังเลไม่ต้องรีรอครับ และ 3 คู่โดนใจประจำวันนี้ จะมีคู่ไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้จัดให้นะครับ พี่น้องก็ที่คู่แรกครับบอร์นมัธเจอกับคริสตัลพาเลซครับในเวลา 4 ทุ่มครับ ผลงานของบอร์นมัธต้องบอกเลยครับ ดีมากๆครับ 5 เกมที่ผ่านมาชนะ 4 เสมอ 1 ยังไร้พ่ายอยู่ตอนนี้ และเกมล่าสุดก็โชว์ฟอร์มดีชนะทีมรักของลุงคาบ้านไปเลย บอร์นมัธชนะแมนยูคาบ้าน 3-0 นะครับ ฟอร์มดีจริงๆ ส่วนด้านคริสตัลพาเลซครับ ก่อนหน้านี้ก็ดีขึ้นมาแล้ว แต่ 2 นัดล่าสุดไม่ค่อยดีครับ แพ้อาร์เซนอลทั้ง 2 เกมเลยในคาราบาวครับ และพรีเมียร์ลีกครับทำให้ตอนนี้ 5 เกมที่ผ่านมาของคริสตัลพาเลซนะครับ แพ้ 2 ชนะ 2 เสมอ 1 ครับ โดยนี้ครับผู้เล่นที่น่าจับตามองของบอร์นมัธก็น่าจะเป็นอีวานนิซอนครับกองหน้าที่ร้อนแรงของทางด้านบอร์นมัธครับและก็จัสตินไคเวิร์ดครับที่เป็นปีกตัวจี๊ดจ๊าดของทางด้านบอร์นมัธเช่นเดียวกัน ส่วนด้านคริสตัลพาเลซครับวันนี้ที่น่าจับตามองก็น่าจะเป็นชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าชาวฝรั่งเศส และก็ เอเบเรซี่เอเซ่ครับตัวนี้เป็นกองกลางตัวเก๋าของทางด้านคริสตัลพาเลซครับโดยวันนี้ในมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับถ้าวัดฟอร์มที่ร้อนแรงตอนนี้ต้องยกให้บอร์นมัธครับเพราะว่าตอนนี้ฟอร์มถือว่าดูดีกว่าทางด้านคริสตัลพาเลซอยู่หลายขุมครับและวันนี้บวกกับการที่บอร์นมัธได้เล่นในบ้านของทางด้านบอร์นมัธเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้ว ส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซมาเยือนเกมนี้ก็ไม่ค่อยแข็งแกร่งในเรื่องเกมเยือนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ลุงมองไปที่บอร์นมัธครับน่าเชียร์กว่าเยอะเลยครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่ 2 ครับ เป็นบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพครับโคเวนทรีเจอกับพลีมัธครับโดยโคเวนทรี5 เกมหลังสุดนะครับชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 โดยเกมล่าสุดแพ้ต่อพอร์ตสมัธไป1-4ครับส่วนด้านพลีมัธครับผลงานเน่าเลยครับตอนนี้ครับแพ้ 4 เสมอ 1 ยังไม่ชนะใครเลยนะครับในมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับโคเวนทรีผลงานอาจจะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับแต่ภาพรวมถือว่าไม่แย่ถ้าหากเล่นในบ้านของตัวเองนะครับส่วนทางด้านพลีมัธเนี่ยของเวลูนี่ยังกู่ไม่กลับครับผลงาน 5 เกมหลังสุดอย่างที่ลุงบอกไปครับแพ้ไป 4 เสมอ 1 โดยเกมล่าสุดโอเคเสมอได้เสมอต่อมิดเดิลโบ 3-3 แต่สังเกตครับโดนยิงมาตลอดสำหรับทางด้านทีมของเวโรนี่อย่างพลีมัธครับเพราะนั้นวันนี้ความเป็นเจ้าบ้านของโคเวนทรียังไงก็ดูดีกว่าจับไปที่โคเวนทรีดีกว่าครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับระหว่างวัตฟอร์ดเจอกับพอร์ตสมัธครับในเวลา 4 ทุ่มนะครับโดยวัตฟอร์ดครับผลงาน 5 เกมหลังสุดครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดแพ้มานะครับแพ้ต่อเบอร์ลี่1-2ครับส่วนด้านพอร์ตสมัธครับ 5 เกมหลังสุดนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้แค่ 1 เกมเท่านั้นครับโดยเกมล่าสุดชนะโคเวนทรีมา4-1ครับโดยนี้ครับทางด้านวัตฟอร์ดจะมาในแผน 3-4-2-1 ตัวรุกของเขาวันนี้น่าจะเป็นยูเซฟบาโยครับเป็นตัวล่าตะข่ายในเกมนี้ครับส่วนด้านพอร์ตสมัธครับมาในแผนเดียวกันครับ 4-2-3-1 นะครับส่วนหน้าเป้าของเขาจะเป็นคริสเตียนเซดีครับ โดยวันนี้ในมองส่วนตัวของลุงสำหรับคู่นี้ครับเจ้าถิ่นวัตฟอร์ดฟอร์มไม่ค่อยดีครับสะดุดมาแล้ว2เกมแต่เกมเหย้าในบ้านของตัวเองเนี่ยทำได้ดีครับส่วนทีมเยือนจากพอร์ตสมัธพักหลังก็เหนียวใช้ได้ครับเป็นทีมที่แพ้ยากและสถิติที่เจอกันมาคู่นี้วัตฟอร์ดทำได้ดีกว่าเมื่อเจอกับพอร์ตสมัธเพราะนั้นวันนี้ดูก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะด้วยนะครับวันนี้อยากให้มองไปที่วัตฟอร์ดน่าเชียร์กว่าครับพี่น้องก็จบไปกับ3คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับที่ใต้โปรไฟล์ของดีอยู่ตรงนี้แล้วนะครับและลุงอยากรับลูกบ้านเพิ่มก็รีบเข้ามาครับที่ใต้โปรไฟล์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง